ผมยังมีเมลทวิตเตอร์อีกเมลหนึ่งนะเมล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 ตัวฝึกซ้อมผม
เขียนไว้เรา
ก็ใช้ตัวผู้หญิงเหมือนกันตัวนั้น
พอเหล็กนวล
ตัวนั้นผมก็ใช้ตัวผู้หญิง
ผมก็โทษเรา
ไวร้ายอ่ะ แอล เอ็น อาร์ อยู่ clan แอล เอ็น อาร์ เนี่ยอยู่ clan เดียวกันเนี่ยแต่ตัวนี้ผมยังไม่ได้เปลี่ยนชื่อ clan
พอ พอเวลาเอาเอาคนเดินแดงเอารถตำรวจเลยโดนมาลงแดง
พับจีนี่ไม่ผมไม่ ไม่ ไม่เพิ่งมาเล่นด้วยนะ
เล่นไม่เล่นผมก็เพิ่งมาเล่นเหมือนกันผมเพิ่งเล่นได้
ใช่
สามซีซั่นสี่ซีซั่นนะเล่นตอนซีซั่นสิบสี่ใช่ไหมเล่นตอนซีซั่นสิบสี่เนี่ยมาจนซีซั่นสิบเจ็ด
ยังไม่
เล่นมันก็ไม่ได้เก่งขึ้นนะก็เล่นแค่สนุกสนานไปเพราะมันมองดูแล้วมันเล่นสนุกกว่า
แต่ แต่พี่
Free Fire อ่ะ
แต่ บีวายแต่ผมผมเป็นหัวเคนอ่ะ
อ๋อ มี clan อยู่
ใช่เคนกล้วยหอม
พับจีนี่ผมก็มี clan ของผมอยู่นะแต่ไม่มีคนแต่มีคนอยู่ประมาณสิบกว่าคนแต่คนก็ไม่ค่อย on กัน
พาผมเข้าเคนด้วยเนี่ยผม
clan อเวจีครับอเวจีสี่สิบห้านะ clan ผมเนี่ยผมมึงให้น้องผมไอคนที่เข้ามาตอนเย็นที่ว่าเข้ามาแล้วออกไปอ่ะ
เออ เออผมยังไม่มีเคนอยู่เลยอะพับจี
คนนั้นเป็นหัวหน้า clan อยู่ผมดันให้ผมให้เป็นหัวหน้า clan อยู่แต่ก่อนเนี่ยผมเป็นหัวหน้า clan อยู่
อืมเดี๋ยวพาผมเข้าแคนด้วยนะ
แล้ว clan นี้แคน clan clan ที่ผมอยู่ตอนนี้มัน clan เพื่อนกันไง
Marked a location.
clan เวลสิบ
Location.
clan เวลสูง
ผู้มาเล่
มาช่วยเพื่อน
Marked a location. Location.
กำเบียร์มาก็เปิดมือวันนี้
เฮ้ยสองสองตี้แล้วสามตี้สี่ตี้โอ้โหบอกว่าสกูเนี่ยโหด
เอาตรงนี้แทน
เข้าตึกเข้าตึกริมไหมครับเข้าตึกริมเลย
ข้าวัดอันนี้ได้นะเนี่ย เป็นต่อมันมีอะไรติดเราไปดูคนโน้นได้ไปวัดอันนี้ได้
คือว่าข้างรถเลย
ที่วัดได้นะวัดตาเกียนมันเรื่องนั้น นี่ พอถึงเวลามาจัดการนั้นดูเวลาเราไปนวัด เอาคนโน้อยู่
อะไรก็ต้องเอาครับตอนนี้ชั่วโมงนี้พกยังเอาเลยตอนนี้
ที่ที่นี่เดี๋ยวมันก็ต้อง
โอ้ย งานเข้าแล้ว
ช่างช่าง
กระเจ้า
ไม่เออที่เขาช่างจะไม่กดยิ้มขึ้นมายัง
ขึ้นเนี่ยแต่ว่า
เออ
หลังจากติดต่อสร้างกระเจ้าเรา นั่น อันนั้นว่ามัน เรา เกเขาผมอยู่ที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยเขาเป็น เอ่อจัด ร่วนรับเวดูเวที
คือว่า คือว่าระโมนะ
ตั้งรูปเลยแต่เววี งานเก็บมาเนี่ยว่าสร้างได้มัน
บ้าน
วันเต็มวันต้นเป็นรุ่นเรา เววี
ตัวได้ตามจัง
จัดต้น
มาด้วยนั่นนะ โอ้ยเราที่ได้บ้านได้ได้ได้ตามหมา
พอที่พอปึ๊บ พอที่นี่ก็ไปออกรถที่ประตูมาเลย ตรงตรงด้านอะไรแม่ตั้งไปเที่ยวงานเยอะตุก เออผมจอดไหมไอ้เดี๋ยวเนี้ย
เรื่องอะไร
ผมเรียนจบมามันจะมีสมบัติไหม แกอยู่แกเป็นเลยกับลูกเจ้าของเนี่ย
ถ้าไม่ไหวมองดูแล้วไม่ไหวถอยเลยนะครับเดี๋ยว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 ผมวิ่งหาดูรถก่อน มองดูแล้วมัน
ที่มันอยู่เองมัน
ก็ขึ้นลงขึ้นลงว่าเล่นเล่นได้มั้ง ว่าเจ้าของแล้วมันคือเจ้าของ
นั่นพอไปทำบุญว่า
ว่าสกูเนี่ยมันเดือดอยู่แล้ว มันเป็นจุดที่เดือดที่สุดแล้ว
ผมผมจะ
ห้องอยู่ห้องเรียนอะไรมันเนี้ยนะ
ตายได้แล้วเลยเจเจมงแต่แกไม่ได้ที่แกทำอยู่ผม
แล้ว พอกุมมันพอ กุมมันนั่นเลย
เดี๋ยวผมถอยหลังหาดูรถก่อน
แกก็
ผมกันนะ
ผมพอไปเติมผมไปทำงาน พอให้ไปทำงานประมาณ
แกทำเยอะแกนู้นด้วยนะในคนดูแล
ซึ่งช่วงหลังมุ้ยด้านไม่รู้ ตรงนี้ดีนะเป็นเยอะแยะลูกหมาเนี่ยคงเข้า เข้า
ในนี้ในรัฐ
ที่อะไรบริการจ้าดีไม่เร็วถึงช่วย
ผมก็ผมเอามาทุบเอามาทุบบำเม็ด
บริการจ้าให้มู่นี่มู่เพกมาที่ ว่าบริการจ้าที่มาได้โอ้เหมือนคนเข้ามันก็จับหนังเที่ยวเลยมู่นี่
เรียกว่าหนังนะ
ไปปีน
เดินได้จบเลย
ตำรวจใช่ไหม
Enemies ahead. Enemies ahead.
คุณกุ้ม มันมันเอาอะไรทางโง่เลย
นี่นะครับคนนะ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 ที่ผม mark ไว้คนนะไม่ใช่ไม่ใช่ bot นะครับคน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 
มันวิ่ง
เล่นเลยครับเล่นเลยเล่นเลยมีโอกาสเล่นเล่นเลย คนนะครับไม่ใช่ bot ไม่ใช่ bot ไม่ใช่ bot คนนั้นคน
เรียกดี
โอเคครับ
เรียก
ไม่ใช่ bot นะคนนั้นคน
หัวไม้ผมมาดู
อันนี้ smoke ใครครับ
เขาจับคนหมดที่ผมไม่รู้
โอ้ย
โอเคครับ
หนังคิดว่าคนนะ
ผมจะได้เกียร์
เขาไปจับมันเลย ลงเปลี่ยนเลยตำรวจปีนอย่างนั้นตำรวจเอ็ม
เมื่อกี้เห็นแวบๆเหมือนมี bot วิ่งลงมาจากเขาตัวนึงแล้วก็
ซึ่งเวียนออกไปไปไปเวียนออกของข้อคนงานหมดนะ ตำรวจต้องยายมันไม่ไม่ถึงหนังเล่น สวยดีมากยาย ตรงนี้กว่าที่ตรงนี้บอกบอกมั้งเลยบอกตำรวจได้แล้ว
mark เลยครับ mark เลย mark เลย ผมอยู่ข้างล่างเดี๋ยวผมจัดการให้
ติดได้กันได้กันดู
เคาะเลยครับถ้าเกิดเป็น bot เคาะเลย
ไปยวนนี่เบือนนี่ปักยิงมันขึ้นแล้วก็ นอนเงินนี่เดี๋ยวมาเดือด
ไปแล้วไปแล้ว
แต่ว่าถ้ามันแต่ว่าถ้า
ตรงผมอะตรงผมอะ ได้ยินเสียงเท้า
อ๋อผมเห็นแล้วผมผมเห็น ใช่ใช่ใช่ข้างหน้าบานเลย โอเค
อยู่ไหนอยู่ที่กันยากมันมันโค้งง่ายพี่เดี๋ยวดู
ตัวนี้บอทแน่นอนเลย เฮ้ยโอ้โห ผมยิงผมยิงบอทคนมาสวน
Marked a location.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Location.
ผมยิงบอทคนลงมาสวนมีคนลงมาสวน
ผมจะพ้นเนาะไว้ดูตัว เริ่มนะ
อยู่ฝั่งตึกอยู่ฝั่งตึกสีสีส้มฝั่งขวานะครับ
ผมมองลงจากบ้านมาดีดันเลย
Marked an open door. Marked an open door.
ใครมีสโมกไหม
ไม่กันมา
ผมผม ตอนนี้มันไม่กล้าโผล่มาเลยเนี่ยแล้วเดี๋ยวผมก็ไปหาเบอร์สีดีกว่า
ดันดัน โอ้เลยพอรถผมมาต้องวิ่งดักหน้าไป
เรามีความเรา
ผมยิงบอทอยู่มันมีตัวมาสวนอยู่มันน่าจะมาจากเขาหรือเปล่า
ว่ากินแบบนี้
Marked a location. Marked a location.
อ๋อ โอเคครับโอเคครับ
มันเดือดจ้างเพิ่มมันเดือดถ้ามันเดือดก็เบื่อนะ
งั้นนะผมมาผมมาตึกชั้นล่างงั้นน่ะตึก
เราเรา
ท่าน
เฮ้ย
เดี๋ยวเข้าบ้านเข้าบ้านข้างในเลยครับเข้าบ้านข้างในเลยเข้าบ้านข้างในเลยปลอดภัย โอเคครับ
โอ้ร่างเบิ้ลมัน
เดี๋ยวสองเบอร์เนี่ยช่วงกี่คนมา
ผมบอกเดี๋ยวปักตั้งว่าพัน
ไม่ช่วงกี่คนมา
หมีแพนด้าเมื่อกี้นะผมยิงเจ็บนะ เจ็บอยู่แต่ไม่รู้มันปั๊มยายัง ผมยิงเจ็บอยู่ เออเมื่อกี้ผมยิงเจ็บอยู่ชื่อแพนด้าผมเป็นคนยิงเอง
Marked a location. Marked a location.
ต้องเงินผมตรงไหนกันนั่น ต้องเงินไปโตอย่าละ
เราขึ้นเล่นด่านฟ้าวัดกันเลยดีกว่า
เป็นงั้นเรา
พอ
ว่างโง่นะว่า ผมเก็บ
โอ้โหบาน
ไม่รู้ที่ว่าก็ไปถึง
ถึงเลย
ลุงเก็บ
โอ้ถึงจริงขึ้นนะที่นั่น
อ่าพูดถึงว่า ทำอะไรทำอะไร
ว่าว่าไปว่าลุงนี่เรานั่นกว่า
เดี๋ยวผมชุบเอง
Enemies ahead.
ผมช่วยแล้ว
ตึกเนี่ยครับกำลังมันกำลังวิ่งมาช้ากำลังวิ่งมาช้าเอ้ยโอ้โห แป๊บเดียวเองอะโผล่โยกแป๊บเดียว อะไรวะเนี่ยแพนด้าแพนด้าตัวแพนด้า ไอตัวแพนด้าไอตัวแพนด้า
ท่านอยู่ว่า
Enemies ahead.
แอบ
หลังสีฟ้าหลังสีฟ้าไอตัวแพนด้าเลย
Enemies ahead.
เนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงนี้เลยตรงนี้ผม mark เลย
เฮ้ยโยนระเบิดมา
ผมเจ็บหนักแล้วเดี๋ยวก่อนผม เลียแผลก่อน
รถผมออกมาได้ต้องนำเดิน
มันเข้าชาร์จตึกเราแน่นะครับถ้าเกิดเลี่ยงขึ้นเขาได้เลี่ยงขึ้นเขาเลยดีกว่า
ไปทุกยาล่าเราน่ะ
มันชาร์จตึกเราแน่เลย
อะไรรถเขาผ่านตลอดเลยบอกมาก็ผมมาถึงปุ๊บวิ่งมาดักหน้าถึงนั้น มาถึงแต่บรถ
มัน
อยู่ได้แรงมากว่ะ
มันจำกดได้ไหม
โอเค
มาแล้วมาแล้ว
ผมพร้อมตายละ
ตอนนี้ได้คนใหญ่
ไอ้เกมเรื่องผม
ตรงมันได้ตอนนี้ผมตกใจ
เรื่องผมเนี่ยผมบอกคนเราโตมาเรื่องการ์ตูนแต่
บอกลงมาเลย
โอ้โหมีรถไปดักอีก อีกคันหนึ่ง หนีก็หนีไม่ได้
เฮ้ยหมดแล้ว
ดูมันเลยนะได้ของต้นหลังเลยครับ แต่ดียังไม่ได้ดีเลยว่า
บัตรได้ สมยาก
มีรถขึ้นไปดักบนเขาอีกอีกคันหนึ่ง
เราลงก่อน
ไหนอยู่ไหนครับเพื่อน
มัน